สำหรับท่านที่กำลังมองหารถนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของ บี บี Smart Car นะครับ เรามาดูกันครับว่าทำไมต้องมาใช้บริการที่นี่ครับ ผมอยู่กับคุณบีครับคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เกียรติครับสวัสดีครับ
เหตุผลครับทำไมต้องมาใช้บริการที่ บี บี Smart Car ครับ
อ่า บี บี Smart Car นะครับผมเป็นธุรกิจรถยนต์มือสอง
อืม
สโลแกนในการทำธุรกิจก็คือซื้อก็ถูกใจขายก็ได้ราคา
ว้าวครับอืม
นะครับผม สำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์มือสอง
อืม
อ่าอยากให้แนะนำมาชมที่ บี บี Smart Car ก่อนนะครับผม
อืม
เพราะว่าเรามีรถมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คัน
อู้
ใช่ครับนะหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
คันให้คุณกดไลค์
อืม
ครับผมไปเข้าไปชมเลือกได้เลยนะครับ
อืม
แล้วเราก็ยังมีรถ หนึ่งพันห้าร้อย คันเนี่ยเรามีทุก segment
อืม
อย่างเช่นวันนี้เรามาออกงาน แฟรนไชส์เอ็กซ์โปเนี่ย
เอ๊ะใช่ครับ
ใช่ครับเราก็จะมีหลักๆเราจะนำรถกระบะ
อืม
ที่สามารถเป็นรถ
support กับผู้ประกอบการครับอืม
ใช่ใช่ผู้ประกอบการที่กำลังมองหารถ
อืม อืม อืม
ในส่วนของกระบะ commercial เนี่ยไป
อืม
ใช้งานได้นะครับ
อืม
ซึ่งของเราเนี่ยรถทุกคันออกรถใช้เงินศูนย์บาท
ว้าว ครับ
อ่ารถรถกระบะเราน่าจะมีให้เลือกประมาณ ห้าหกร้อย คันใน segment ในในในกลุ่มของ
อืมอืม
segment ของกระบะนะครับผม
ครับ
เอ่อเพราะเรามีทั้งตอนเดียว
อืม
cab สี่ประตู
ครับ ครับครับ
เราจะมีหมดนะครับผมใช่
อืมอืม อืม
ใช่ครับ
ครับ โอเคมีเลือกเยอะสุดแล้วมันยังไงอีก
คุณเกียรติ
มีความมั่นใจหรือว่ามีการการันตีอะไรหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับผม รถทุกคันเนี่ยเราเป็นไมล์แท้ทุกคันตรวจสอบได้นะครับผมเรามีการรับประกันหลังการขายสูงสุดถึงสองปีเต็ม
อืม ครับ อืมโอเคครับ
ครับผมหรือ สองหมื่นกิโลเมตร
ครับ
นะครับนอกจากนี้เรายังมีรับประกันความพอใจของสินค้าถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยสิบสี่วันเนี่ย
ฮะ ครับ
ซื้อไปแล้วไม่พอใจในสินค้าเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยครับ
เดี๋ยวขยายความหน่อย อันนี้น่าสนใจมาก
อ่า
คือซื้อรถไปแล้วสิบสี่
ครับ
วันไม่พอใจ
ครับ ไม่พอใจยินดี
คืนเลย
คืนได้ครับผมแต่อย่างที่บอกครับต้องเกิดจากสินค้า
ครับ อืม
อย่างเช่นเราซื้อไปเนี่ยเอ่อขับไปสักสามวันหม้อน้ำระเบิดปุ้ง
อืม อืม
แตกขึ้นมาสมมติซื้อไปให้แฟนใช้แฟนบอกอุ้ยไม่อยากได้แล้วไม่มั่นใจละ
อืม
ถ้าเป็นที่อื่น
อืม
นะครับผมเขาก็จะซ่อมให้
อืม
ถึงแฟนไม่พอใจ
อืม
ก็จะซ่อมให้
ครับ
แต่อย่างที่เนี้ย
อืม
ถ้าไม่พอใจในคุณภาพสินค้าเปลี่ยนได้ทันทีถ้าไม่เปลี่ยนคืนเงิน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม โอเค
เราจะระบุในสัญญาทุกคันเลย
ครับ
ใช่ครับผม
วันครับใครที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ จะไปใช้ในเชิงของธุรกิจ หรือซื้อไปใช้ในเรื่องของการโดยสารต่างๆครับ ก็ลองมาดูครับที่ บี บี Smart Car ได้ครับ